สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
น่ารักมากเลยนะคะนึกถึงคุณตาคุณยายเลย หลานๆที่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยคุณยายให้คะแนนเลยนะลูกใครเนี่ย ตั้งแต่เดินตามมาแล้วให้นั่งตรงไหนนั่งตรงนั้นแล้วก็มีส่งสายตามองตอนที่ร้องเพลงแล้วอมยิ้มกับคุณยายด้วยนะเจ้าคน ต้นๆเนี่ยเบื่อยังลูก อยู่กับตาอยู่กับยาย คุณยายว่าเพลงนี้นะน่ารักมากเลยมีคำถามที่เกี่ยวกับความรักเอาล่ะ แฟนของหนูตอนนี้ เขาพยายามจะบอกเลิกกับหนู เดี๋ยวเราจะฟังผู้ชายตอบนะคะ ฟังผู้หญิงตอบมาเยอะแล้วลองดูสิคำถามนี้เป็นคำถามผู้หญิงถามผู้ชายคือท่านอาจารย์บ้าง บอกเลิกกับหนูด้วยเหตุผลว่านิสัยเราไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ แล้วหนูก็ชอบเอาชนะไม่ยอมแต่มีเหตุผลหนึ่งค่ะที่เขาชอบเพื่อนของหนู ซึ่งก็เคยเป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนคนนี้เองตอนแรกก็เป็นคนที่ให้เบอร์หนูกับเขาด้วย เขาเลยคบกันตอนที่เรามีปัญหากัน หนูจับได้เองเพื่อนๆทุกคนก็ตกใจมากไม่คิดว่าเพื่อนจะทำกับเพื่อนแบบนี้เพื่อนทุกคนก็ถามผู้หญิงว่าจะเลือกอะไรระหว่างมิตรภาพความเป็นเพื่อนกับผู้ชายคนนั้นเขาก็เลือกผู้ชายค่ะตอนนี้ไม่เหลือความเป็นเพื่อนแล้ว หนูขอถามจริงก็ถามคุณแม่นะคะแต่ถามท่านอาจารย์ก่อนเดี๋ยวคุณแม่ช่วยตอบ ตอนหลัง คำถามมี3ข้อ โปรดพิจารณาคำถามทีละข้อ แต่จะอ่านทั้ง3ข้อก่อนท่านจะได้รู้อุปนิสัยคนถาม เขาทั้งคู่ทำแบบนี้บาปไหมคะ เวรกรรมมีจริงไหมเพราะหนูเสียใจเป็นทุกข์มากเคยคิดฆ่าตัวตายแล้วด้วย คำถามที่2จะทำอย่างไรหนูถึงจะเป็นสุขทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าชนะ เพราะทั้ง3คนทำงานที่เดียวกันเจอกันทุกวันเลยค่ะ คำถามที่3ทั้งคู่คือเขาและเธอ จะตกนรกไหมคะ เขาจะอยู่เป็นสุขได้หรือ เป็นคำถามของผู้หญิงที่เคยคิดฆ่าตัวตายค่ะ
จริงๆแล้ว ถ้าเรามองโลก อย่างที่มันเป็น แล้วมองมันให้ตลอดสาย คำว่าตลอดสายนี้ก็คือว่า ในกระแสทานของเวลา มันพัดพาสรรพสิ่ง แล้วก็เราก็ มีโอกาสได้อาศัย กระแสทานนั้น ดำเนินชีวิต อยู่ชั่วระยะหนึ่ง ท่ามกลางกระแสเกิดดับของสรรพสิ่ง ที่เราสัมผัสอยู่ บางทีเนี่ยเรา อาจจะเผลอได้ง่ายถ้าเราอยู่ในโลกที่เรา ล้อมรอบตัวเองอยู่ด้วยความเป็นตัวเอง ก็คือ รู้สึกเสมือนหนึ่งว่า เราเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติที่คนจะรู้สึกอย่างนั้น แต่ถ้ามอง ทุกอย่าง ให้มันครอบคลุมให้มันกว้างขวาง บางทีเมื่อเราผ่านวันเวลา อย่างที่ถามมาเนี่ย ไปอีกหลายๆปี เราก็ย้อนกลับมาบางทีมันก็เห็นแง่มุมซึ่งวันนี้ไม่เคยเห็น นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่วัยรุ่นกับผู้ใหญ่ กับเด็ก คุยกันไม่ค่อยได้ ก็คือวัยรุ่นก็จะมองเด็กว่าเป็นเด็กตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ผู้ใหญ่ก็จะมองวัยรุ่น และก็เด็กๆก็เป็นเด็กคล้ายๆกันก็คือเป็นเด็กมากเด็กน้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคงไม่มีคำตอบอย่างชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรแต่บอกไว้อย่างหนึ่งว่า ตราบใดก็ตามที่เรากอดความทุกข์เอาไว้ เรากอดความเจ็บปวดเอาไว้อย่างไม่รู้จักมัน มันกัดกร่อนเรา แล้ว อันนั้นแหละเป็นนรก นรกที่นี่เดี๋ยวนี้ นรกที่เรากอดเอาไว้ ถามว่าทำไมถึงไม่ พิจารณา สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วหาข้อยุติ ที่เป็นทางออก โดยที่ ไม่ได้หมายถึงเพียงตัวเอง หมายถึงว่าสองคนนั้นจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ก็ยังเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกับเรา เป็นเพื่อนร่วมงานกับเรา แล้วในขณะเดียวกันเราก็สามารถรักเพื่อนผู้หญิงคนนั้นได้ รักเพื่อนผู้ชายคนนั้นได้โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนรักเท่านั้น ความรักแบบคนรักเป็นความรักแบบเจ้าเข้าเจ้าของ แบบยึดครอง ทุกอย่างที่ต้องยึดกุม ต้องจับเอาไว้ต้อง บีบคั้นเอาไว้ เป็นเรื่องของความอึดอัด เป็นเรื่องของความ ทนได้ยากเรียกว่าเป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้นความรักที่งดงาม ความรักที่เป็นการให้ ความรักที่เป็นพลังที่สร้างสรรค์ อาตมาเชื่อว่า ท่านที่ถามมาเนี่ย ยังมีคนที่ท่านรัก และมีคนที่รักท่าน อีกมากมาย มีพ่อแม่ มีเพื่อน มีน้องมีพี่มีญาติมีเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนร่วมหมู่บ้านมีเพื่อนร่วมชุมชนมีหลายต่อหลายสิ่ง มีเสถียรธรรมสถานมีท่านแม่ชี มีอะไรต่างๆในโลกนี้ ที่มากไปกว่าการที่จะมองว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รักเรา และทำไมเราต้องรักเขา บางทีการที่รู้สึกว่า เขา จะตกนรกหรือเปล่าเนี่ย บางทีเป็นเพราะว่าเรายังรู้สึก หวงอยู่ก็ได้ เจริญพร
เราต้องระวังพยาบาทในใจของเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่ระวังผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงคนนั้น ถ้าแม่จะทำตัวให้ดูแหมลึกลับหน่อยก็อ่านใจเธอแต่ไม่ต้องลึกลับหรอกแม่ไม่ชอบอะไรที่มันศีลปตปรามาสงมงาย แม่ว่ากลับมาดูใจเรา อย่าให้มีอคติอยู่ในใจของเรา ผู้ชายคนหนึ่งทิ้งเรา แต่ถ้าเราไม่ทิ้งชีวิตของเราในขณะนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งสำหรับการที่จะกลับมาพึ่งตัวเองก็ได้นะ มันอาจจะทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เราแข็งแรงขึ้น เหมือนเราได้ผ่าน การ เดินทาง ที่มันเห็นแล้วว่าในที่สุดเนี่ย ให้คนนั้นที่เรารักขนาดไหนก็ไม่ได้อยู่กับเราหรอกไม่ตาย จากก็จากเป็น ไม่จากตายก็จากเป็น ไม่มีใครที่เรารักจะตายแบบชนิดที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรอก เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยได้มองเห็นสิ่งนี้ซะตั้งแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอตั้งข้อสังเกต เขาจะบาปไหมเขาจะเป็นสุขไหมเนี่ยคือความพยาบาท ถ้าไม่รู้จักกระแสของสภาวะจิตที่เกิดขึ้นนะ อ่านปุ๊บเนี่ยแม่อยากจะบอกว่านี่เธอกำลังถูกพยาบาทฆ่านะเนี่ย แม้ถ้าเป็นแบบ แม่สมัยสาวๆตอบเด็ดๆกว่านี้แม่บอกว่าวิยกให้เขาไปเลย นั่นแหละสงสาร เดี๋ยวนี้เริ่มสงสารแล้ว แม่ก็ชอบมากเลยท่านอาจารย์ หลวงพ่อปัญญาเนี่ยบอกมีคนมาหาท่านแล้วก็ถามคำถามอย่างนี้แล้วท่านก็แก่แล้วด้วยแล้วท่านก็คงแบบไม่รู้จะตอบยังไงนะท่านถามนี่มีข้าวเน่าอ่ะทำอะไร มีข้าวบูดเนี่ยทำอะไร ผู้หญิงคนนั้นบอกมีข้าวบูดก็ทิ้งสิเจ้าค่ะ ก็บอกก็เออแหละน่ะตอบของท่านล่ะนึกออกไหม มีข้าวบูดอะเก็บไว้ทำไมอ่ะยกให้เขาไปเลย ถ้าไม่ฉลาดพอที่จะทำข้าวนั้นให้เป็นปุ๋ยอะนะ นี่ อย่าไปเสียเวลามากนักเลยกลับมาดูใจเธอเถอะ พยาบาทที่กำลังกัดกร่อนใจเธอเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาเดินจากเธอนะ เพราะเธอมีมานะถือตัวนะ ว่าทำไมอย่างฉันถูกทิ้งทำไมอย่างเธอจะถูกทิ้งไม่ได้ ก็เนี่ยก็เอาแต่ใจตัวเองก็เขียนอยู่ <laughs> ก็เขียนอยู่แม่ก็เห็นอยู่นะเป็นคนชอบเอาชนะใครอยากอยู่ด้วย มันต้องอยู่อย่างคนที่เคารพตัวเอง เคารพคนอื่น ฉะนั้นผู้หญิงที่ขาดเสน่ห์เนี่ยนะแม่อยากจะบอกว่าถ้าจะมีคนอยู่ด้วยเขาก็ทนอยู่นะ เขาจะอยู่กับเราอย่างเป็นสุขนะยาก แต่เขาต้องทนอยู่กับเรามันสมขอโทษมันสมศักดิ์ศรีอะไรของเราเหรอที่จะมีคนมาทนอยู่กับเรา ไม่ได้อยู่เพราะมีความสุขที่อยู่กับเรา เมื่อเขาไม่มีความสุขที่จะอยู่กับเราเนี่ยเราก็ต้องกลับมาทบทวนว่าเราจะใช้โอกาสแห่งการเรียนรู้ที่มันจากพรากคราวนี้อย่างไรอย่างคนที่จะอยู่อย่างเป็นสุขในปัจจุบันขณะแล้วทำให้เราเนี่ยเริ่มมีตัวเองที่ทบทวนตัวเองว่าควรจะอยู่กับตัวเองอย่างคนที่เคารพชีวิตของเราเองเพื่อเคารพคนอื่นจัดใจเราเพื่อเข้าใจคนอื่นแล้วก็เรียนรู้ที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งและเป็นความรักที่อยู่เหนือความเห็นแก่ตัวของเรา ถ้าความรักของเธอเริ่มต้นจากการเป็นผู้ชนะแล้วก็เธอแพ้แล้วตั้งแต่เธอคิด มีใครในโลกนี้เป็นผู้ชนะ มีแต่คนแพ้มากแพ้น้อย คิดช่วยตัวเองได้ก็แพ้ตัวเองน้อยไม่มีใครชนะหรอกลูก มันคือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้กำลังใจว่าคิดฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายมาถึงวันนี้อ่ะละแม่ให้คะแนน อันเนี้ยที่พูดมาเนี่ยให้คะแนนเรื่องยังไม่ตายมาถึงกันวันนี้แต่ถ้าวันนี้จะไปฆ่าตัวตายอีกเดี๋ยวส่งไม้จันไปให้เลย <laughs> อยากจะช่วยเลยนะ ท่านต่อค่ะ
อาตมาอยากจะเสริมนิดหนึ่งในเรื่องของความคิดฆ่าตัวตาย อยากจะคุยในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดฆ่าตัวตาย แล้วก็มีประสบการณ์บังเอิญมันไม่ตาย บังเอิญไม่ตาย เมื่อคนเรา สัมผัสกับสิ่งที่ไม่มีทางออก ยิ่ง ยึดกุมมันเอาไว้ยิ่งกอดมันเอาไว้มันยิ่งมองไม่เห็นอะไร มันมืด มันทึบมันตัน แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะถึงจุดหนึ่ง ซึ่งจะตัดสินใจว่า จะทำลายตัวเอง แล้วถ้าคิดดูดีๆพิจารณาดีๆเนี่ยที่ทำลายตัวเองเนี่ยเพื่อหวังว่าการทำลายตัวเองเนี่ยจะไปทำร้ายเขาได้ มันเหมือนกับเป็นการคาดหวังว่าเราจะเอาตัวเราเองเป็นอาวุธ เอาชีวิตตัวเองเป็นสุดท้าย เพื่อว่าถ้าเราตายไปเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับเรา จะเจ็บปวดตลอดไป นี่เป็นความคิดที่รุนแรงเป็นความคิดที่ โหดร้ายอาตมาเองเคยกินยาสมัยที่เป็นจริงๆแล้วไม่ใช่วัยรุ่นแล้วในขณะนั้นทำงานแล้ว แล้วก็ถึงจุดหนึ่ง มันมี 2-3 ทางในการดำเนินชีวิตแล้วรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรมากไปกว่าที่มันเป็นอยู่ แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะอยู่ไปทำไม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องอะไรต่างๆมันรู้สึกว่ามันคงไม่ดีไปกว่านี้ไม่มากไปกว่านี้และคนอย่างเราเนี่ยเราไม่น่าที่จะต้องอยู่ มันเหมือนกับต้องการประกาศกับสังคมว่าเราเบื่อแล้ว เราไม่อยากอยู่แล้ว แล้วก็กินยาบางชนิดกินไดอะซิแปมซึ่งเขาบอกว่าแวเลียมเนี่ยถ้าหากว่ากินหลายสิบเม็ด กับ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กับเหล้าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะตาย แล้วมันจะหลับตาย ก็กิน เขาจำได้ว่าซื้อมาประมาณ40เม็ด แล้วมันเหลืออยู่เนี่ย คือตอนที่ฟื้นขึ้นมามันเหลืออยู่ ไม่ถึง10เม็ด อาจจะเป็นเพราะเป็นคนตัวโตน้ำหนักเยอะ ร่างกายก็เลยต้านทานได้ กินเหล้าไปประมาณ ก็ประมาณเขานับเป็นกลมกันก็ประมาณ710 ซีซีก็กลมหนึ่ง ก็ยาก็คือกินเหล้าไปแล้วกินยาไปกินเหล้าไปยาไป แล้วมันก็หลับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เข้าใจว่ามันคงหลับไปแป๊บๆปรากฏมันหลับไปเกิน48ชั่วโมง หลับอยู่ตรงนั้นเพราะไปอยู่ในที่ที่มันไม่มีใครเห็น ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วความรู้สึกในขณะนั้นเนี่ย พอผ่านมา คือบังเอิญมันไม่ตาย แล้วกลับไปดูเนี่ยมันเล็กน้อยมาก มันจิ๊บจ้อยมากไอ้โลกที่คนอายุ25ปี คิดว่าตัวเองเจนจบแล้วเนี่ยปรากฏว่ามาถึงวันนี้ อายุ40กว่า45ปีเนี่ย ปรากฏว่า สิ่งที่คิดว่าเจนจบเนี่ยมันยังมีหลายอย่างมากมายที่ให้ค้นหา และโดยเฉพาะในทางธรรม ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไปไม่ถึงในทางธรรม แล้วจริงๆแล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาเหมือนท่านอาจารย์พุทธทาสว่าเนี่ย มันมีหลายเรื่องที่ท้าทายมากกว่าความตาย อันนี้อยากจะพูดในฐานะที่คนเคยคิดอย่างนั้นมาก่อนว่ายังมีหนทางของการดับทุกข์ ที่เรายังไปไม่ถึงที่มันท้าทายกว่าความตายเพราะฉะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ย ไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรหรอก เป็นเพียงแต่ว่าเราขาดสติไปชั่วระยะ แล้วเรายอมรับต่อพลัง ด้านมืด ด้านลบด้านที่เป็นอกุศลธรรม เข้ามายึดกลุ่มใจ เราก็เลยพ่ายแพ้ไป เจริญพร
ก่อนที่เราจะฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งแม่อาจจะอ่านคำพูดของท่านอาจารย์พุทธทาสในหนังสือที่ชื่อ สันนิพนธ์พุทธทาสว่าด้วยสมานฉันท์และสันติวิธี เพื่อให้กำลังใจนะคะ ถ้ามนุษย์ในโลกมีธรรมเพียงข้อเดียวเท่านั้น คือความรู้สึกว่าสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย เพื่อนที่มีชีวิตทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าในใจมีความรู้สึกอย่างนี้แล้ว รอดตัว ทุกอย่างจะดีหมด เสรีภาพจะมีภราดรภาพจะมีสันติภาพจะมี นี่เป็นบทเขียนของท่านอาจารย์นะคะ ก่อนที่เราจะสรุปกันในวันนี้อยากให้อาจารย์ อารักษ์ได้ ร้องเพลงอีกเพลงหนึ่ง เพื่อการเฉลิมฉลองการไม่ฆ่าตัวตายของเราในวันนี้
ประนดน้อม10 นิ้วต่างเทียนแท่ง นำศรัทธา ต่างธูปเทียน แทนถวาย กลิ่นดอกไม้ คุณธรรม กลุ่นกลำใจ ทั้งยอบกายสิโลราบ กราบแทบดิน ประนดน้อม10 นิ้วต่างเทียนแท่ง นำศรัทธาแห่งบทเพลง แทนถวาย หำเสียงเพลง คุณธรรม กลางวานใจ ทั้งยอบกายสิโลราบ กราบแทบดิน แด่ หลวงปู่ ผู้เป็น มหาปราชญ์ พุทธทาส ประกาศ ทำไม่สุดสิ้น ละล่างแล้วเสียงสอนสั่ง ยังได้ยิน อย่าทวิน อะไร ในความตาย โอ้ชีวิต เกิดขึ้นบนพื้นโลก เห็นสุขโศก ทั้งทางโลก และทางธรรม เช่นจะนี้ นานโค มิใครทำ ชีวิตนำ ชีวิตตรำ ชีวิตเอง ปรีชาญาณ เห็นแจ้งในความจริง ประโยชน์ยิ่ง คำสอน ในยะแนวทาง เพื่อเพื่อนมนุษย์ เสียชาติ อยู่งดงามประจักษ์น้ำกู้โลก นิรันดร โอ้ โอ้หลวงปู่ ผู้เป็น มหาปราชญ์ พุทธทาส ประกาศ ทำไม่สุดสิ้น ละล่างแล้วเสียงสอนสั่งยังได้ยิน อย่าทวิน อะไร ในความตาย ละล่างแล้วเสียงสอนสั่ง ยังได้ยิน อย่าทวิน อะไร ใน ความตาย โอ้
เพราะมากเลย คุณอาจารย์อารักษ์มากเลยนะคะเป็นบทเพลงที่ทำให้นึกถึงท่านอาจารย์แล้วก็ไม่ถวิลหาเพราะว่าท่านอาจารย์ยังอยู่ในงานของพวกเราทุกคนค่ะ วันนี้คุณแม่ต้องขอบคุณมากเลยพวกเราอยู่กันแบบยังสำหรับคุณแม่แล้ววันนี้ยังเรียกว่าหนาตานะที่จริงบ่ายวันอาทิตย์เนี่ยครึ่งบ่ายเนี่ยก็หลอมแหลมมากเพราะว่าทุกคนก็จะกลับไปเตรียมที่จะไปทำงานในวันรุ่งขึ้นแต่วันนี้เรายังอยู่กัน แล้วก็ถ้าใครที่สนใจกับเสียงดนตรีอย่างนี้ในวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ ทั้งอาจารย์เทพศิริอาจารย์อารักษ์แล้วก็ท่านอาจารย์กิติศักดิ์เนี่ยก็จะมาทำงาน ร่วมกับพวกเราบางทีมีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องก็พากันมาให้เห็นว่าลองเดินดูรูป ที่ถ่ายเนี่ยนิ่งๆ อยู่กับตัวเองแล้วมองตากระทบรูปใจรู้สึกก็รู้ทันความรู้สึก เราจะเห็นว่ามันให้อะไรที่เป็นบทเรียนกับเราเหมือนกัน แม่ยังไม่ได้เดินดูทุกรูปแต่ว่าแม่ก็ อยากจะบอกว่าในรูปที่แม่เห็นหรือเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยตอนเดินจงกรมแม่ก็เพิ่งเห็นรูปบางรูปที่เดินมาจากทางนี้คือมองโดยรอบทุกมุมแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าภาพที่อยู่ใน งานนิทรรศการคราวนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงความสงบนะ คือดูรูปแล้ว มันเห็นถึงความสงบแม่คิดว่าอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ มันได้มากกว่าการดูรูปแล้วบอกว่าสวยมันนำไปสู่ความสงบฉะนั้นในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณที่พวกเรามาอยู่ในท่ามกลางความสงบเราฟังเพลงเราก็สงบถึงแม้ว่าเราจะหัวเราะกันเราก็หัวเราะอย่างสงบนะ อาจจะหัวเราะเยาะตัวเองก็ได้ กลับไปรักตัวเองให้เป็นซะเร็วๆแม่สาวๆ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ